รู้ไหมเมืองใต้ ขาดคนจะคอยดูแล เมืองใต้วันนี้ยังมีแต่พ่อและแม่ กลับไปช่วยดูแล
เด้
ปักใต้บ้านเรา
เออ
ละโอโอละปักใต้บ้านเราเฮ้ยละโอโอละปักใต้บ้านเราละแม่น้ำภูเขาทะเลกว้างไกลอย่าไปไหนกลับใต้บ้านเราเลยอย่าไปไหนนะกลับใต้ว่าเรา
โอเคโอเค ตอนจบเต้นไงอ่ะ
คงจะมีท่า
ลัดทีดึงหนังลุง เคยเห็นหนังลุงไหม
หนึ่งหนังลุง
ดึงหนังลุง เลิศจะตาย
หนังลุง
เอาโทรศัพท์ไปมาพี่เอิร์ธอ่านให้น้อง อัดวิดีโออัดวิดีโอ
ไอ้ยาอยู่ตรงนู้น
เอาไป ให้ลูกนั้นบ้างเอาลูกนั้นเลย
อย่าไปไหน ไหน อย่าไปไหน
เอาลูกนั้นมั้งเอาลูกนั้น
หลังสุดใช่ไหมครับ
เอาหลังแหละ
อย่าไปไหน
อันสุดท้ายแหละอย่าไปไหนกลับใต้ว่าเรา ทำแบบหนังลุงกัน เคยอะไรไหม ไม่เคยแล้วเด็กสมัยนี้
เคยดู
เคยดูไหมอ่ะ
เคยดูครับ
จริงเหรอลูก
ยังไป นะครับ
ฮะ มานั่งนี้เอิร์ธเอาให้ได้กินให้ลำโพงมันตรงนี้เพราะลำโพงอยู่นี่ นั่งหน้าลำโพงก็ได้
โอ้โอละปักใต้บ้านเรา ละโอโอละปักใต้บ้านเราละแม่น้ำภูเขาทะเลกว้างไกลอย่าไปไหนกลับใต้บ้านเราอย่าไปไหนกลับใต้บ้านเรา
พอนี้เลย เออ
โอ้ต้นยางยังยืนโอ้โอละปักใต้บ้านเรา ละโอ้โอละปักใต้บ้านเราละแม่น้ำภูเขาทะเลกว้ ไกลอย่าไปเลยกลับใต้บ้านเราเลยอย่าไปเลยกลับใต้บ้านเรา
อย่าไปไหน เอ อ เออรัด
ค่ำคืนนี้ยินเสียงกลองโนรา เสียงดังลุงแววมา ข่าวว่าไม่พอจะกิน กรีดยางปาดตานทำงานอยู่เป็นอาจิน
ดี
แต่ว่าไม่พอกิน
ดี
หนี้สินอีรุงตุงนัง
เออ
โอ้หนุ่มสาวพวกเจ้าไปอยู่ที่ไหน
เออ
รู้ไหมเมืองใต้กาดคนจะคอยดูแล
จะคอยดูแล ป่ะนั้นแหละ
เมืองใต้วันนี้ยังมีแต่พ่อและแม่ กลับไปช่วยดูแล
เอ อ
ปักใต้บ้านเรา
สุดท้าย
ละโอ้โอละปักใต้บ้านเราช้าช้าช้าโอ้โอละปักใต้บ้านเราแม่น้ำภูเขาละทะเลกว้างไกลอย่าไปเลยกลับใต้บ้านเราอย่าไปเลยกลับใต้บ้านเรา
โอ้โอ้ละปากใต้บ้านเรา โอ้โอ้ละปากใต้บ้านเราละแม่น้ำภูเขาทะเลกว้างไกลอย่าปล่อยเนย ใช่ เอ อ เออโอเค ลองดู เอาจบตอนนี้ หรือจะมาอย่าไปไหนกลับใต้บ้านเราเอาไหม
อย่าไปไห
เอาป่ะเอาป่ะ
นไหน อย่าไปไหน
นั่งลุงเออ นาย
ไหน
แต่แค่นั้นก็พอแล้วแล้วมาจบตอนท้ายตอนเต้นก็ดี
ไห น เลย
เออ อ่ะลองดูได้คือว่าอันนี้ซื้อขาดสบายได้ชอบ สำหรับการร้องสบายแล้วเดี๋ยวดูเรื่องโชว์อีกทีว่าพอมันมีแบบเต็มๆมันจะยังไงใช่แต่ว่าเออถ้าร้องนี่เอาอย่างนี้เลยเอาพันนี้แหละ สะใจ
คือ คำมันต้องดูหนุกๆด้วยป่ะครับ
ใช่เนี่ยของเอิร์ธไอ้ของไบร์ทเป็นไงเพลงแบบอย่างเงี้ยแต่ดูหนุก
ชิว
แต่มันหนุกไหม เหมือนกันพี่เอิร์ธต้องเอาให้มันตามคำให้หนูรู้สึก
โอ้โอละปักใต้บ้านเรา
เฮ้ทำกับเขาด้วยนะทำแบบ
โอ้โอละปักใต้ เล่น อย่าไปไหน
อย่าเพิ่งเดี๋ยวฟังเสียงหน่อย ได้ปลุกแรก เออร่วงรินแบบนั้นแหละ เออ เออนางลุงสวย
ไม่พอจะกิน กรีดยางปากบ้านทำงานเป็นอากิน แต่ว่าไม่
สวย
มีสิ่งที่รุ่งตุงนัง
อ่า
โอ้ สาว เจ้าไปอยู่ที่ไหน รู้ไหม
เออสวยรู้ไหม
จะคอยดูแล เมืองใต้วันนี้ยังมีแต่พ่อและแม่ กลับไปช่วยดูแล ปักใต้ บ้านเรา